ก็ถือว่าแม่นนะครับผมส่วนใหญ่ แนวทางของแม่ครูนี้ได้มาจากไหนครับ
คือเลขความฝันแล้วก็เห็นขึ้นตาม
อ๋อครับ
โต๊ะปักกระถางธูป
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
คุณแม่ก็เรียกความฝันหรือไม่ก็เห็นตามโต๊ะปู่ท่านมาเขียนให้ใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะก็เห็นชัดเลยเป็นตัว
อ๋อครับ ท่านมาเขียนให้เป็นตัวเลยใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
ก็คือแม่นี่จะมีเซนส์พิเศษใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือที่มาที่ไปที่แม่เป็นอย่างนี้หรือว่า แม่มีเซนส์พิเศษคือมีผมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมีผม
เขาเรียกว่าอะไรครับแม่ขออนุญาตถาม
ภาษาเขมรเขาเรียกว่ากรูกนันเอากนัน
อ๋อ
ภาษาไทยก็พ่อผมหอมแม่หมวยนางนี
ครับ
คือมาเป็นสองอะค่ะ
อ๋อขออนุญาตให้แม่หันให้ FC ทางช่องดูได้ไหมครับ อ๋อนี่ครับผม
อ๋อค่ะ
คือเป็นผมอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพิ่งมาเป็นได้2 ปีค่ะ
ครับ โอเคครับแม่ขอบคุณครับ อืมครับ ครับโอเคครับแม่ก็คือว่าเหตุผลทำไมถึงมาเป็นอย่างนี้ครับแม่
อยู่ๆก็มาเป็นตอนที่แม่ทุกข์แม่ยาก
อ๋อครับ
แม่สิ้นเนื้อประดานตัว
ครับ
พูดแบบไม่อายนะคะ
อยู่ดี ครับ
จ้ะ
อยู่ดีๆก็มาเป็นหลังจากที่แม่หมดหรือไม่มีอะไรเลยใช่ไหมแม่
หมด จ้ะหมดทรัพย์หมดที่
ครับ
แล้วก็มาอยู่ที่ใหม่บ้านหลังเล็กๆก็มาเป็น
ครับ
จ้ะ คือสิ่งมหัศจรรย์มาเกิดกับแม่
ครับ เหมือนเขาอยากจะมาเกิดกับเราใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
อืมครับ
มาจากทิศตะวันออก
ครับ
มารัด
ครับ
ตัวแม่เลยแม่ฝันกลางวันนอนดูแม่ที่ป่วยติดเตียง
ค่ะ
ครับ
ดูแม่ดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง ตอนนั้นอยู่บ้านหลังใหญ่
ครับ
งูมารัดทีนี้แม่ก็ตะโกนตะโกนไงงูนั้นก็ยิ่งแต่รัดจนแม่ล้มทั้งยืนน่ะ
อ๋อครับ
รัดรัดรัดแล้วก็ไม่ออกด้วยนะงูตัวนั้นจนแม่สะดุ้งตื่นเหงื่อออกเต็มตัวเลย
ครับ
จ้ะ
แล้ว
ทีนี้ก็มาอยู่ที่นี่
ครับ
ก็มาเป็นผมแบบนี้จ้ะ
อ๋อหลังจากที่ฝันว่างูรัดแล้วก็ผมก็มาเกิดกับแม่ใช่ไหมครับ
จ้ะมาอยู่บ้านหลังเล็ก
ครับ
มาอยู่ที่อยู่ใหม่
ครับ
ก็ผมก็มาเกิดก่อนเกิดเดือนกรกฎาคม2565ก่อนวันเข้าพรรษาไม่กี่วัน
ครับ
จ้ะ
หลังจากที่ผมมาเกิดปั๊บแม่ก็มีเซนส์แล้วก็บอกเลขแม่นเลยใช่ไหมแม่
ใช่บอกเลข14 1 สิงหาเลขออก14เลย
อ๋อ
จ้ะ1 สิงหา 65นะจ๊ะ
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วมาออก4167นี้1 สิงหามาออก41เนาะ
อ๋อครับ
67
แสดงว่าแม่นี่บอกถูกบ่อยใช่ไหมครับ
บอกถูกบ่อยค่ะ
อ๋อหลังจากที่มีผมก็กลายเป็น คุณมีเซนส์ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะถ้าไม่แม่ก็หลาน
อา ครับ
น้อยทำมือโชว์มือให้
ครับ
เด็ก7 เดือนจะรู้อะไรเนาะเขาทำมือ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
03เขาก็ทำมือแบบนี้
ครับ
42เขาก็ทำมือแบบนี้เขาทำแล้วก็มองดูยายมองหน้ายายเขาก็ทำ
อ๋อ ครับ
อ๋อ
อืมก็คือแม่ก็บูชาปู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็เลยบูชาแต่ก่อนไม่เคยเชื่อ
ครับ
พอผมมาเป็นก็เลยเชื่อ
ครับ
แต่บูชามานานแล้วแต่ไม่ได้บูชาองค์ปู่พญานาคค่ะ
ครับ
ทีนี้พอมาเป็นแบบนี้เหมือนสื่อให้รู้ฝันเห็นแต่งู
อืม ครับ
ฝันเห็นแต่งูมากอดมารัดฝันเห็นแต่งูมาใกล้อย่างนี้นะคะ
อ๋อครับ
ก็เลย เหมือนกับมาบอกว่าพ่อจะมาช่วยลูกนะ
ครับ
อย่างนี้นะคือเขาไม่ได้เป็นกับแม่เขาก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นบ้าบ้าอะไรอย่างนี้เนาะพูดถึงนะเนาะ
อืมครับ คนไม่รู้เนาะแม่ด้วยความที่เขาไม่รู้นะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็น
แม่เกิดมาชาตินี้คือมาชดใช้กรรม
ครับ อืมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
ใช่คือกรรมของแม่
นะครับ ครับ
กรรมหนักด้วย
ในเมื่อ ครับอืมก็คือว่ามาเกิดกับตัวเราเราก็เลยสัมผัสได้ใช่ไหมแม่
ใช่ สามีก็ไปมีคนใหม่
ครับ
หมดสิ้นเนื้อประดานตัวเลย
อืมน่าเห็นใจแม่เนาะ
อืม
ใช่จ้ะลูกก็ไปคนละทิศคนละทางเลย
ค่ะ
ครับ
ลูกชายสองคน
ครับ อืมแล้วทีนี้ขออนุญาตถามแม่นะครับอันที่ผมที่มาเกิดกับหัวแม่เนี่ยมันเป็นเรื่องดีหรือเป็นเรื่องไม่ดีครับแม่
แม่ว่าเป็นเรื่องดีจากแม่สิ้นเนื้อประดานตัวเหมือนกับมีแรงผลักดัน
ครับ
จ้ะ เหมือนกับว่า
อืม
เครียดแต่ก็เหมือนกับไม่ให้เราเครียดนะลูกเหมือนกับว่า
ครับ
อยู่เคียงข้างปู่เก๋มาก
ครับ
เหมือนกับอยู่เคียงข้างแม่ตลอดอย่างเงี้ย
อืม
เวลาแม่ทุกข์แม่ไม่สบายท่านจะมาอยู่เคียงข้างแม่ตลอด
ครับ อืมก็คือว่าทำให้เรารู้สึกดีขึ้นจากเมื่อก่อนใช่ไหมครับ
ดีขึ้นจากสวดมนต์ภาวนา
ครับ
กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรเทพเทวดาที่ปกปักรักษาตัวแม่อยู่ตอนนี้
ครับ
แม่ก็ปฏิบัติแม่ก็ทำ
ครับ อืมครับคุณแม่ก็มีเซนส์เกี่ยวกับด้านนี้เนาะเป็นแนวทางแล้วก็คุณแม่นี่ก็ดูดวงได้ด้วยใช่ไหมครับ
ดูดวงได้ค่ะ
อ๋อครับ MC ท่านไหนนะครับผม อยากดูดวงกับคุณแม่เนาะเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมเดี๋ยวแอดมินจะลงเบอร์โทรคุณแม่ให้เนาะนะครับคุณแม่ก็ คุณแม่นี่จากเมื่อก่อนนี่คนมีอันจะกินใช่ไหมครับ
มีทุกสิ่งทุกอย่าง
จนถึงตอนนี้ ครับ
จ้ะตอนนี้ก็
ก็
เหมือนว่าเลยเนาะ
ครับ ก็คือว่าคุณแม่โดนเขาโกงใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่โดนเขาโกงไปเยอะมากนาไร่ทรัพย์สิน
ครับ ครับ
สามีไปมีแฟนใหม่แล้วเรามันไปหลงเชื่อ
ครับ
แต่ก่อนโอ้ย
ครับบ้านคุณแม่ก็อยู่ตรงนี้นะครับผมเนาะ คุณแม่ก็อยู่กับหลานแล้วก็ มีคุณแม่ท่านหนึ่งที่ป่วยติดเตียงใช่ไหมครับแม่
จ้าแล้วก็หลานน้อย
ค่ะ
อ๋อคุณแม่ก็ไม่มีรายได้ใช่ไหมครับ
ไม่มีเลยก็ไม่ได้ไปทำงานไปไม่ได้ไม่มีใครดูแลแม่พี่สาวก็เป็นโรคทางจิตก็ต้องดูแล
อืม
อ๋อ
พี่สาวด้วย
ครับ
อ๋อคุณแม่นี่เป็นดูแลหลายชีวิตเลยเนาะ
อืม
3 คนจ้ะ
ค่ะเนาะ
ดูแลหลานดูแลแม่
ค่ะ
แม่
แม่ที่ติดเตียง
จ้าแทบไม่ได้นอนแกปวดตลอดชั่วโมงหนึ่งพลิกตัว
ครับ
3-4 ครั้งจ้ะ
อ๋อครับมันก็เห็นใจคุณแม่เนาะ
ค่ะ
FC ท่านไหนอยากก็คือว่าคุณแม่ดูดวงก็ต้องมีค่าครูค่าขายด้วยใช่ไหมครับ
แต่
จ้า
ค่าครูคุณแม่นี่คิดเป็นยังไงครับ
129 บาท
129 บาทอ๋อครับ
จ้า
ก็คือ FC ท่านไหนอยากดูดวงกับคุณแม่เนาะหรือว่าใครได้ลาภจากงวดนี้ใครอยากจะมีสินน้ำใจให้คุณแม่ก็สามารถติดต่อเบอร์คุณแม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะลงไว้ให้ท้ายคลิปเนาะนะครับส่วนแนวทางของคุณแม่เนี่ย
ค่ะ ก็
ก็คือ
คุณแม่ก็ตอนนี้ก็ส่วนมากนี่สิขาดแคลนแพมเพิร์สของคุณแม่ที่ป่วยติดเตียงแม่นบ่ค่ะ
จ้า ใช่ค่ะแพมเพิร์สเทปชู่
ครับ
อ๋อ
แบบนี้นะจ๊ะ
อืมครับ
ค่ะ
ก็คือว่าท่านป่วยติดเตียงขยับไปไหนไม่ได้เลย
ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้สักนิดพลิกอะไรก็ไม่ได้ขาชันงออย่างนี้ก็อยู่ถ้าเราไม่พลิกไม่อะไรให้แต่แกปวดตลอดจ้ะแม่นะจ๊ะ
อ๋อครับ
ปวดตลอดให้พลิกให้ตลอด
ครับ
จ้ะ
ทีนี้แอดมินมาวันนี้ก็ได้อยากจะได้แนวทางฝากพี่น้อง FC ทางช่องนี่แหละครับผมทีนี้คุณแม่บอกว่าที่ว่า เขาเคยบอกให้แม่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถูก3-4 หมื่นน่ะเป็นตรงไหนครับตรงนู้นใช่ไหมแม่
จ้ะ
เป็นปู่8ศอกใช่ไหมครับ
ปู่8ศอกจ้ะนานแล้ว
อ๋อ ครับ
จ้ะตอนที่แม่ระเหเร่ร่อนไปกรุงเทพลูกตามหาลงข่าว
ครับ
ตอนนั้น
แม่ไปขอเอากับปู่8ศอกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแม่โค
ในลักษณะของการขอนี่แม่ขอแบบไหนครับ
แม่ก็มีขันธ์ห้าแม่ก็สว
อ๋อ
ดขออย่างนี้นะคะ
ครับสวดขอ
จ้าพริตวาเมตตังเมตตาประทันตาอย่างเงี้ยเปิด
อ๋อครับ
ขอภูมิขอเทพเทวดาอย่างนี้นะ
เป็นชุมนุมเทวดาอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ชุมนุมเทวดาจ้ะเปิดโชคเปิดลาภเรา
อืม ครับ ทีนี้มางวดนี้เนี่ยให้คุณแม่ไปขอให้ได้ไหมครับ
ได้ก็แม่เห็นเลขอยู่แล้ว
อ๋อแม่เห็นเลขอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
จ้าก็แม่ไปขอที่แม่บอกลูกว่า
ค่ะ
ครับ
วันนี้แม่ขอเปิดดวงด้วยตัวแม่เองเพราะว่าแม่ไม่เคยทำ
อ๋อคือว่าแม่จะเพ่งจิตเอาใช่ไหมแม่
ค่ะ
เพ่งจิตเอานั่งสมาธิแล้วเลขก็ขึ้น
อ๋อ ครับ อืมที่ว่าส่วนใหญ่ที่บอกถูกบ่อยๆหรือว่าถูกเยอะๆเนี่ยคุณแม่ได้เลขจากการเพ่งจิตใช่ไหมครับ
คือขึ้นกับ โต๊ะกระถางธูปแล้วก็ฝันส่วนมากจะฝัน
ครับ อืม ปู่มาเข้าฝันใช่ไหมแม่อ๋อ
จ้าถ้าจะให้เขาจะขึ้นมาเลย
ครับ
เอาแป้งไปทาก็จะขึ้นมาเลยนั่งสมาธิจะคู่เปิดตาลืมตาไปก็จะเห็นเลข
ครับ ครับ
จ้ะ
อืมครับทีนี้งวดนี้ก็ขอให้ญาติขอญาติคุณแม่ให้ไปขอแนวทางกับปู่แปด
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่ลัดดานะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็ฝากตามโค้งสุดท้ายของคุณแม่ลัดดาด้วยนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ